แต่ก่อนจะไปคุยกันเรื่องนั้นนะคะ
เออ
มีข่าวด่วนข่าวแทรกมาค่ะ
ครับ
เรื่องของปอป็อกบานั่นเองนะคะ ก็ล่าสุดเนี่ยทางเขาเรียกอัยการเลยใช่ไหม
อัยการ
อัยการก็คือได้ตัดสินโทษ
เสนอ
เสนอเออโทษแบน
อาเสนอ โทษแบนว่า
ของปอป็อกบา
ใช่
อืม
ว่าน่าจะต้อง สี่ ปี
โอ้โหหนักมาก
แล้วก็แล้วก็ที่สำคัญคือเขาบอกว่าไม่เปิดโอกาสให้พูดคุยเพื่อต่อรองใด ๆ ทั้งสิ้น
อุทธรณ์ไม่ให้ทั้งสิ้น
ไม่ให้ ไม่ให้คุย
คือตอนแรกที่เราคาดการณ์กันนะคะสถานเบาสุดคือสองปี
ใช่
ถูกไหมแล้วก็ยาวไปจนยาวกว่านั้นจนถึงได้ถึงสี่นี่คือสูงสุดเลยนะ
ใช่
สี่ปีเนี่ย
มัน ผมว่ามันต้องมีอะไร พี่นิน่าคิดว่าไง?
คืออันเนี้ยอันเนี้ยเราอ่ะเคยคุยกันในรายการ เพราะว่าจะบอกว่าเวลาเขา test สารกระตุ้นนะคะคุณผู้ชมสมมติเออคุณซีนเป็นนักกีฬาเขาก็จะสุ่มใช่ไหม
อืม ครับ อืมๆ
สมมุติวันนี้ซีนโดนสุ่มเขาก็จะเก็บตัวอย่างเอ่อจะเป็นอ่ะใช่ไปสองชุดก็คือ
เอาไว้
sample A กับ sample B
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเขาตรวจเจอสารกระตุ้น สมมติไปตรวจสุ่มตรวจเจอสารกระตุ้นในชุดตรวจแรก
ครับ
ทีนี้เขาก็กลุ่มไอ้ชุดตัวอย่างแรก
อา
เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเจอปุ๊บเขาก็จะบอกเลยคุณซีนคุณซีนเราตรวจเจออันนี้
ๆอา เจอ
เพราะฉะนั้นคุณซีน
คุณคุณมีข้อแก้ตัวไหม?
ซีนมีสิทธิ์ที่จะบอกว่าผมขอตรวจชุด B
อ๋อ
เพราะเขาเก็บไปสองชุดถูกไหม
อา ๆๆ
บางทีมันมีเออมันมีแบบข้อผิดพลาด
ไม่ ไม่ใช่ครั้งที่ หนึ่ง กับครั้งที่ สองเป็นชุดเอกับ
ไม่ใช่มันคือชุดเดียวกัน
อ๋อ
มันคือชุดเดียวกันเก็บไปพร้อมกันแต่มีสิทธิ์ที่จะขอตรวจอีกรอบเผื่อมันผิด
อาๆอื อ ๆๆ
เช่นชุด
เป็นการ recheck อย่างงั้นเหรอ?
อ่าอะไรอย่างนี้ แต่ปรากฏว่าของป็อกบาตอนนั้นก็คือตรวจชุด B แล้วก็เจอ
อืมอืม
สารที่เจอก็คือฮอร์โมนเพศชายเทสโทสเตอโรนซึ่งซึ่งมันก็อาจจะอยู่ในอาหารเสริมก็ได้ แต่ว่าถามว่าแล้วฮอร์โมนเพศชายเพศชายก็ต้องมีฮอร์โมนเพศชายสิแต่ถ้ามีเยอะหรือตรวจเจอเกินนะคะ
อืม อา
แสดงว่าคือสารเขาเรียกตัวฮอร์โมนพวกนี้มันช่วยทำให้เรื่องของผู้ชายเวลามีฮอร์โมนเพศชายก็จะอะไรกล้ามฮะ
มันต้องมีอะไรผิดปกตินะ อ๋อ
มีเอ่อความแบบ
อาๆคือเพิ่มพลังนั่นแหละ
แข็งแรงเพิ่มอะไรประมาณนั้น
เพิ่มพลังเอาว่า
ซึ่งยาอาหารเสริมบางตัวเขาก็ใส่ลงไป
อืม
แต่ทีเนี้ยพอเขาเข้าสู่กระบวนการตรวจสองชุดเจอ มันก็ต้องแบบว่าเฮ้ยแล้วคุณไปกินอะไรมา
อืม คุณ คุณมีหลักฐาน
มีหลักฐานไหมสมมติ
คุณคุณมี ข ข้อโต้แย้งที่แบบ
เคส
มันสมเหตุสมผลกับการที่เราจะไม่ลงโทษคุณไหมอะไรประมาณเนี้ย
อ่าอย่างเคสที่เอาจริงๆท่านน่าจะไม่ผิดนะมีคุณผู้ชมสามารถส่งข้อความเข้ามาได้นะคะน่าจำไม่ได้
อืม ครับ
เคสมามาดูซาโก้อะจำได้ไหม
อาๆๆ
ตอนนั้นลิเวอร์พูลนัดชิงยูโรป้าพอดีแล้วมามาดูซาโก้ตรวจเจอสารซึ่งเขาบอกว่ามันอยู่ในยาเหมือนแบบ burn ไขมันที่เขากินเข้าไปแล้วไม่รู้
อ๋ออา
ซึ่งอันนั้นอะเหมือนไปหาหลักฐานมาได้
ๆมาได้
แล้วมันเกินแบบอาจจะไม่เยอะ
อา
จริงๆแล้วปรากฏว่าก็ก็รอด
อืม
ว่าสุดท้ายกินแบบเหมือนกินไอ้อะไรอย่างเงี้ยไปประมาณนั้น
น่า กินคือมันเป็น เกิดจากความผิดพลาดโดยไม่ได้ตั้งใจ
ซึ่งอ่ะหรืออย่างชาลาโปว่าอย่างเงี้ย
อา
ตอนนั้นแต่ก็โดนแบนนะคะแต่เธออ้างว่าไอ้ตัวที่เธอกินเนี่ยทุกทีมันไม่ได้อยู่ใน list สารกระตุ้นพวกนี้มันอัปเดตทุกปีถูกไหม
เอออา ๆ ๆ มันอัปเดตอยู่ตลอด
เพราะฉะนั้นเนี่ยพอปีนี้เธอก็บอกเธอไม่ได้ดูว่ามันอัปเดตมีใส่ตัวเนี้ยเข้ามาเพิ่ม
อืม
ก็กินไปเหมือนปกติแต่แต่อ้างแบบนี้ถามว่าขึ้นไหมก็ไม่ได้ขึ้นไงเพราะว่าสุดท้ายนักกีฬามีหน้าที่อัปเดตทุกปี
อืม อืม
ว่าไอสาร A B C D E อะไรพวกนี้มันขึ้นมาแบบเขาเรียกอะไรอะแบบ มาใหม่หรือเปล่า
อา
อืมอย่างเคสป็อกบาเนี่ยถ้าโดนสี่ปีเนี่ยนี่น่ะเดาว่านะ
คือ <chuckles>
น่าจะ
คือผมว่าถ้าออกมาแบบเนี้ย ผมว่าน่าจะมีเปอร์เซ็นต์สัก แปดสิบเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะโดน สี่ ปีแน่ ๆ แล้วแหละ
อืม
คือพอมันเหมือนแบบเขาเรียกว่าอะไร ออกข่าวมาแบบเนี้ย
อืม
มันต้อง มันต้องแบบเหมือนแบบ เขาเรียกว่าอะไร มัน <tsk> มันออกมาก่อนอะ แล้วก็ อ่า แบบให้ ให้ ให้ได้รู้กันว่าเนี่ย กรณีเนี้ยมันจะต้องโดนแบบนี้นะแต่ว่า
แต่เราอะสงสัยอย่างหนึ่งค่ะว่าปกติอย่างเงี้ยซีน
อืม อืม
นักกีฬารู้อยู่แล้วว่าตัวเองมีความเสี่ยงที่จะโดนตรวจนึกออกใช่ป่ะแล้วป็อกบาไปกินอะไรมาถึงได้
ใช่ ผมว่าเขาเขาโต้แย้งไม่ได้
พลาดอะ
เขาไม่มีข้อแก้ตัว ไม่ใช่ข้อแก้ตัวสิ มันไม่มีข้อโต้แย้ง
หรือ
หรือว่าไม่มีหลักฐานในมือเลยว่าแบบ
ใช่ใช่อาจจะไม่ได้เก็บหลักฐานไว้เช่น
ใช่ อา
คุณซีนบอกกินอาหารเสริมไหนอาหารเสริมคุณซีนคืออะไร
อา ไป มีใบเสร็จไหม
เออว่า
มี มีผลิตภัณฑ์มาให้ดูไหมว่าเออ
เออว่าแบบมี อะไรอย่างเงี้ยคือไม่มี
เราจะได้เอาอีอาหารเสริมตัวเนี้ยไปตรวจว่ามันสามารถทำให้คนกินเนี่ย
สารกระตุ้นขึ้นแบบนี้
มีไอ้ฮอร์โมนเทสโทสเตอโรนเพิ่มพุ่งขึ้นมาขนาดนี้ไหม
เท่านี้
อะไรอย่างเงี้ย
อะไรประมาณนั้นคิดว่าหายังหาข้อข้อ
อืม โอ้โฮ แต่ว่า
ข้อเขาเรียกข้อมาแบบแก้ข้อคอรหาอย่างเงี้ยไม่ได้
แต่ก็น่าจะจบแล้วนะ
แต่ก็น่าจะ
เอาความจริงแล้วมันก็น่าสงสารเขาเหมือนกันนะคือ
จบแล้วก็คืออาชีพเขาน่ะจบแล้ว
ใช่ หลังจากที่โชว์ฟอร์มไม่ดีออกจากแมนยูไปมีเรื่องราวกับพี่ชาย
อืม
เรื่องรีดเงิน เรื่องอะไรช่วงนั้นแบบ
อืม
คือเหมือนแบบมรสุมชีวิตเขาแบบ
ซึ่งเนี่ย มี
กราฟพุ่งตกลงไปเลย
มีหลายคนมีส่งไลน์แชทอย่างมีคุณตองบอกว่า
อืม
ถามจริงว่าอุทธรณ์ไม่ได้เหรอคะอันเนี้ยในเนื้อข่าวยังไม่ได้บอกเรื่องอุทธรณ์ไม่อุทธรณ์นะแต่เขาเหมือนกับว่าบอกว่าตอนนี้ยังไม่ยังไม่ให้แบบ
ใช่
ใช่ไหมยังไม่ให้มี
คือคือเนื้อข่าวอะ บางที่เนี่ยก็จะแปลมาประมาณว่า ไม่ ไม่ ไม่ใช่ไม่ให้อุทธรณ์นะ แต่ว่าจะไม่มีการพูดคุย
อ่าไม่ให้ไกล่เกลี่ยลดหย่อนโทษ
ไม่ให้ไกล่เกลี่ยเพื่อลดหย่อนโทษ อ่าคือตัดสินเนี่ย
อืม
คือถ้ามีคำตัดสินออกมาตามที่ข่าวออกมาเนี่ย ก็คือ สี่ ปีเต็มๆ แล้วจะไปอุทธรณ์
อ่านี่ เขาบอกว่าสี่แบนสี่ปีเป็น standard นะคะเป็น
อา
standard ของ World Anti-Doping Code ก็คือเป็นแบบองค์กรที่เขา
อืม
anti เรื่องของสารกระตุ้นเนี่ยการใช้สารกระตุ้นแต่สามารถลดได้ถ้าลดลดระยะเวลาแบนได้ถ้านักกีฬาสามารถพิสูจน์ได้ว่า
ครับ อืม อา
การใช้สารกระตุ้นนั้นเป็นไปโดยไม่ได้ตั้งใจ
อืม
ถ้าเกิดไอตัว test ที่เป็นบวกเนี่ยออกมาเป็นบวกแล้วนักกีฬาสามารถหาสารอะไรก็ตามที่คุณกินเข้าไป
อือ ๆ ๆ อาก็คือเหมือนเอากระ
ที่
ล <chuckles> เอาไอ้กระป๋อง
เอาไอ้กำกระป๋องเนี้ย
อา
เนี่ยผมกินอันนี้เข้าไป
คุณลองเอาไปตรวจดูสิ
แล้วให้ให้คนที่เขาสืบสวนเนี่ย
อา
ได้ได้แบบได้ตรวจ
อา
ซึ่งถ้าเกิดตรวจแล้วแมทเจอเคสซาโก้อะใช่
อืม
ก็คือก็โดก็รอด
แต่ผมว่ารอดยาก ป็อกบา
แต่อันเนี้ยดูจะรอดยาก
ดูทรงดูจะรอดยากอะ
รอดยากค่ะอ่ะก็เดี๋ยว
เออนะครับ ก็เป็นกำลังใจให้แล้วกัน เพราะว่าหลังจาก หลังจากช่วงไหนล่ะจำไม่ได้อะ
อืม
คือฟอร์มไม่ดี มีปัญหากับครอบครัว
อืม
ย้ายทีม แฟนแมนยูบางคนอาจจะสะใจ
ค่ะ
อันนี้พูดด้วยความจริงเลยนะ
อืม
เพราะว่าเขาอะออกจากแมนยูด้วยคำพูดที่ว่า แมนยูจะต้องเสียดายที่ปล่อยตัวเขาออกไป
อ่า
นึกออกไหม
ใช่นะ
บางส่วน แต่ว่าในส่วนของการโดนโด๊ปอะไรอย่างเงี้ย มันก็ มันก็ อะ ก็รอดูแล้วกันว่าสุดท้ายแล้วจะโดนแบนกี่ปี
ใช่ว่าจะยังไงนะคะ